คุก ตาราง
ติดยา
หรางติดยา มันมันตัดตอนมันมันมาโปรโมท
มันเป็นสีสันของการทำ challenge ขอบคุณนะโอกาส
<laughs> สองคู่จิ้นในตำนาน <chuckles> ก่อนที่จะคุยเรื่องผลงานขอถามที่มาที่ไปของคู่จิ้นก่อนเพราะว่ามันนานมากๆแล้วนะกับสองคู่จิ้นนี้เกิดขึ้นได้ยังไงคะ
ไอ้ยะ ที่มาที่ไปเหรอ
ใช่
เมื่อคืนเพิ่งมาจากใต้นะ
ใช่
แล้วจะไปไหนต่อ
มาจากใต้
ที่มาที่ไปของคู่จิ้น
อ๋อ
อ๋อ
ตั้งแต่เด็กเลยค่ะพี่เจี๊ยบไปอยู่กับพี่เอกชัยศรีวิชัยคุณพ่อพี่เจี๊ยบเป็นนักแต่งเพลงค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ชื่อเพลงโบกมือย่อยๆบอกน้อยจะไปชายแดน
อ่า เพลงดัง
ทานใหม่ไปกองเพลงอกหักจากปากใต้เพลงหลับแล้วเมียน้อยของพี่หม่ำเพลงเยอะมาก
ค่ะ อือฮึ
พ่อเป็นอาจารย์นักแต่ง พี่เจี๊ยบเนี่ยมีปัญหาชีวิตส่วนตัวอาจจะเป็นเรื่องความรักนู่นนี่นั่นเด็กๆวัยรุ่นน่ะ
อืม
ก็พ่อก็เลยคิดว่าถ้าทางจะปวดหัวเอาไปไว้ที่พี่เอกดีกว่า
อืม
แล้วก็เลยเกิดเป็นโรงเรียนชีวิตที่นั่นก็คือศรีวิชัยโชว์
ค่ะ
เข้าไปปั๊บก็เจอนี่เลย
อ่าหนุ่มหล่อใช่ไหมคะตอนนั้น
ใช่
หล่อมาก
หนุ่มหล่อสาวตรึม
อ่า
หล่อมาก ยังเด็กอยู่หล่อมาก
ตีกลองตีกลองอยู่ด้วยนั้นที่นั่นค่ะ
อือฮึค่ะ อือฮึ
ก็เลยทำให้เกิดเป็น โอกาสนะเขาก็ตีกลองอยู่เฉยๆแต่พี่เจี๊ยบเนี่ยคือร้องเพลงไม่เป็น
ค่ะ อือฮึ
พี่เอกก็เลยมองเหมือนว่าเออถ้ามาอยู่กับเขาต้องหาอะไรให้ทำ
อืม
ก็เลยให้ร้องเพลง
อื
ให้หัดร้องเพลงเอาก็เกิดเป็นเพลงแรกในชีวิตพี่เจี๊ยบเลยใช้ชื่อตอนนั้นเจี๊ยบเบญจา
ม ค่ะ อือฮึ ค่ะ
แล้วก็ร้องเพลงหัวแตก
ค่ะ
อ่ะร้องว่า
พอห่วงไม้
ห่วงแลห่วงแล
แม่ห่วงไม้
ห่วงจานห่วงจาน
ถ้าผีไปบ้านและปลื้มมังปลื้มมัง
ตอบดังๆว่าหัวแตกหัวแตก
อ่าเพลงดังมากอันเนี้ย
เพลงมันพูดไงมันไม่ต้องเอื้อนไงพี่ยังร้องไม่เป็นไง
อืม อ่าฮะค่ะ
พี่เอกแกก็เลยจัดการให้อ่ะโอเคพอได้จากพี่ทรงกฎมาปั๊บเวลาทำการแสดงจริงๆอะค่ะ พี่เอกเอาไม่ทันเพราะต้องทำวัฒนธรรมสีภาค
อืม อืม
นู่นนี่นั่นเลยถามว่าในวงเนี่ยนักดนตรีเนี่ย ใครร้องเพลงได้ เจ้านี้ก็งานเข้า
นี
อืม
่
ตีกลองด้วยร้องไปด้วยครับ
อ่าฮะ
ตีกลองด้วยร้องไปด้วย
ก็เลยเป็นที่มาของคู่จิ้นพอตอนนั้นเราแบบได้
คู่กันเลยหน้าเวที
ได้ได้ร้องกับพี่เจี๊ยบแล้วเป็นไงบ้างคะ
คือไม่ ตอนนั้นที่ได้ร้องกับพี่เจี๊ยบก็คือไม่ได้ร้องเพลงไม่ได้เห็นหน้าพี่เจี๊ยบเลยอ่ะ
<laughs> ยังไงอะคะ
ก็
เขาตีกลอง
ยังไง
พี่ตีกลองไปอยู่ข้างหลังไงแล้วพี่เจี๊ยบอยู่ข้างหน้า
อยู่ข้างหลัง
ร้องกับตูดพี่เจี๊ยบอ่ะ พี่คือนึกไม่ว่าพี่นั่งตีกลองพอห่วงไม้
ค่ะ
มันก็นัวเลย
ห่วงแลห่วงแลร้องอยู่คนเดียวข้างหน้าค่ะ
อ่าอ่าก็
อะไรอย่างนี้
ก็ร้องกับตูดกับเจี๊ยบครับ
แต่มันมี
ร้อง
แล้วเราไปจิ้นกันตอนไหนอะ
ก็คือ
ในเมื่อเราไม่เห็นหน้ากันเลยอะค่ะ
อ๋อจะจิ้นกันอย่างนี้ค่ะมันมีอยู่วันหนึ่งมันเกิดเป็นบันทึกการแสดงสด
ค่ะ
เขาก็เลยให้พี่เจี๊ยบกับพี่หลวงเนี่ยคือเหมือนยังไงวันนั้นพี่หลวงจะต้องเป็นคนออกมายืนข้างหน้าแล้ว
อืม
เพราะเป็นบันทึกสด
อืม
อ่าทั่วภาคใต้แล้วก็เลยวันนั้นแหละค่ะก็เลยกลายเป็นภาพปัจจุบันนี้ยังอยู่ใน TikTok นะคะ
อืม
แล้วก็เป็นไวรัลเพลงหัวแตกนี่แหละค่ะ
อ่าฮ
ที่ที่ทำให้ให้เรากลับมาอีกรอบหนึ่งอะเพลงที่เป็นเพลงแรกในชีวิตของเจี๊ยบเบญจา แล้วก็เป็นเจี๊ยบเบญจพรปัจจุบัน ทีนี้มันพอมันพอมันกลับมามันกลับมาหมด คนก็ไปสืบหาพี่หลวงนู่นนี่นั่น ภาพวันนั้นพี่หลวงไก่ก็คือหล่อมาก หล่อมากๆ แล้วแล้วเราก็ไม่นึกเหมือนกันว่าเอ้าจากตรงนั้นคนก็เลยจำเลยว่าศรีวิชัยโชว์เนี่ยมีเจี๊ยบเบญจากับหลวงไก่ใต้ต้นร็อก
อืม
ตอนนั้นก็ชื่อหลวงไก่ใต้ต้นร็อก
ค่ะ
ทุย ชื่อใต้ต้นร็อกอะอะไรก็ไม่รู้คิดในใจ
เออ
แต่เราสนิทกันค่ะ ความที่ว่าเราเป็นของแปลกในศรีวิชัยโชว์ด้วยกันค่ะ เขาเป็นเพื่อชีวิตอินดี้ยุคแรกเลย
ค่ะ
ส่วนพี่เจี๊ยบก็คือคนที่เพิ่งหัดร้องเพลงยังร้องเพลงไม่เป็น
อืม
อะไรอย่างเงี้ย ก็เหมือนกับว่าเราก็มีกันอยู่สองคนนะเว้ยอะไรอย่างเงี้ย
อืม
พอร้องเพลงเสร็จพี่ก็จะมายืน สะพายเป้รอเขาข้างเวทีอย่างเงี้ย แต่เป็นเพื่อนจริงๆนะ เพราะว่าเราก็มีแฟนเรา
อ
เขาก็มีแฟนของเขาแบบตามภาษาเด็กๆอ่ะ
ื มค่ะ
จน ยาวมาถึง
ปัจจุบันนี้
อาปัจจุบันนี้ ไปถึงอาสยามก่อน เขาเนี่ยเป็น number one ในอาสยาม
ค่ะ
พี่เจี๊ยบกรุงเทพก่อน นั้นจิ้นแรกแล้วนะ ที่ศรีวิชัยโชว์นะ
ค่ะ
จิ้นที่สองพี่อยู่ อาร์ เอส อาโต้ยอาโต้ยเหมือนทุกโบย
อ่าค่ะ
หลังจากนั้นหนึ่งปีเขามาเลยค่ะ ขวัญใจพี่หลวง โอ้โห ดัง
ก็ตามเขามานะเราอะตามเขามาจนได้
ไม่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 ได้ตามเขามา
อ่าฮะ
เขาอาสยามพี่
ของพี่อยู่อีก
อาร์
อ่
ตึก
เอส
ของพี่คนละตึก
า อ๋ออ๋อใช่ใช่ใช่อาสยาม
อืม
อือ อาร์ เอส อยู่ตึกหนึ่งพี่มาอยู่อีกตึกหนึ่ง
ค่ะ
ถ้าเป็น อาร์ เอส อะพี่ก่อน
อืม
เพราะว่าพี่เป็นบริษัทแม่ว่างั้น
แต่ถ้าเป็นอาสยามอะพี่ก่อนเขา
เขา พี่จะต้องเดิน
เขามาหลัง
โอ้
พี่
อ่าโอเค
แล้วพี่จะต้องเดินออกจากตึก อาร์ เอส อะเพื่อที่จะไปอยู่อาสยาม
ค่ะ
เพราะตอนหลังเขาให้อาสยามเป็นดูแลหมดลูกทุ่งหรืออะไรก็ตามเนี่ย
อือฮึ อืม
แยกชัดเจนไง พี่เนี่ยต้องเดินถือกระเป๋ามาจาก อาร์ เอส มาอยู่
อาสยาม
ตามในอาสยาม
มาเป็นรุ่นน้อง
อ่า
อ่า
เขาเรียกว่า
จากที่เป็นรุ่นพี่นะกลายมา
ค่ะ
อืม
เป็นรุ่นน้อง
รุ่นน้องเลย
ไม่เหมือนกับนามธรรมกับรูปธรรมนึกออกไหม
เป็นคู่จิ้นที่ไม่ค่อยขิงกันสักเท่าไหร่
ใช่ค่ะรักกันมาก
<laughs> แต่ละสิ่ง ดูดูรักกันสุดๆเลยแล้วเพลงที่แบบทำให้เราแบบจิ้นมากๆเลยมีอะไรบ้างนะคะ
แล้วกัน
อ่าอันนี้จิ้นที่แบบจิ้นและเป็นความสุข จิ้นและสร้างสรรค์เป็นสาระเลยนะ
ค่ะ
ก็คือเพลงของเขานี่แหละค่ะ แรงใจพี่หลวง หลบมาบ้านเรา บินหลาดง
บิลลาดง
เพราะเป็นเพลงที่แบบเกี่ยวกับสามจังหวัดชายแดนใต้ อันนี้ต้องให้หลวงไก่เล่าซาบซึ้งมาก
ใช่ ก็ก็จริงๆปีสี่แปดนะครับเหตุการณ์ สามจังหวัดชายแดนภาคใต้เราเริ่มรุนแรงขึ้น เอ่อแล้วก็ อยากจะทำเพลงที่ให้กำลังใจกับกับ ทหารตำรวจคือตอนนั้นน่ะเริ่มเล่นคอนเสิร์ตแล้วตอนปีสี่เจ็ดเพลงเพลงเริ่มเริ่มแล้ว เอ่อเริ่มดังกับเพลงขวัญใจพี่หลวงแล้วทีนี้เราก็ไป
ถูก
ไปปลูกต้นไม้ต้นรักสามต้น
อืม
โครงการคือปลูกต้นรักสามต้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้
อืม จริง
ก็มีต้นแรกก็คือปลูกที่ปัตตานี ต้นที่สองก็คือปลูกที่ยะลา
อืม
ต้นที่สามก็คือปลูกที่ นราธิวาส แล้วทีนี้ไปเจอพี่น้องพวกทหารตำรวจเขาบอกว่า
อืม
พี่หลวงคิดถึงบ้านจัง
ซึ้งนะจริงๆแล้วอ่ะ
แต่งเพลงให้พวกแต่งเพลงให้พวกผมมั่งนี่แบบพวกคือมันเกิดเหตุการณ์ทุกวันอ่ะแล้วก็กลับมาถึงเอออยากแต่งเพลงให้กำลังใจเขาแต่ในยุคนั้นมันไม่มีโซเชียลไง
อืม
มันไม่มี Facebook ถ้า ทางครอบครัวจะอะไรก็เขียนจดหมายกัน
ค่ะ
ส่งทางไปรษณีย์
น่าเอ็นดูเนาะ
แล้วแล้วเวลาตู้โทรศัพท์อ่ะต้องต้องไปไปไปโทรที่ตู้
ไปเข้าแถวไปยอดเลี่ยน
ไปไปตู้หยดเหรียญอะที่มันอยู่ข้างทางอ่ะ
ค่ะ
อ่าอยู่ข้างทางแล้วเข้าไปหยดเหรียญอ่ะแล้วในตู้นั้นเลยครับน้องๆโดนระเบิดบ่อย เพราะว่าเขาลอบเอาระเบิดไปวางไว้ที่ใต้ตู้ตู้โทรศัพท์
อืม อืม
ทีนี้ก็เลยเก็บเก็บเรื่องราวตรงนั้นแล้วกลับมาคุยกับครูเพลง
ค่ะ
แล้วก็เขียนเพลงแรงใจพี่หลวงขึ้นมาว่าพี่อยู่ชายแดนที่เมืองที่เมืองนรา
เมืองนาราต้องห่างกันควันตาคนดี
ต้องห่างกันขวัญตา คนดีเออจะอยู่จะตายยังไม่รู้ทีแต่รู้ว่าพี่นั้นคิดถึงเธอทุกวัน
พี่คิดถึงเธอทุกวันร้องเพราะมาก
อ่า แล้วก็ให้พี่เจี๊ยบเข้ามาร้องอีก
อืม
ก็เลยกลายเป็นคู่จิ้นที่มาจากเพลง
อ่า
คือมันตั้งหลายเพลงแล้วไง
นี้เลย อือฮึ
ตั้งแต่หัวแตกจนมาสามเพลงนี้แล้วนะคะแรงใจพี่หลวง
อืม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  ก็สะสมมาเรื่อย
หลบมาบ้านเราโอ้โหยาว
หลบมาบ้านเรา
ๆในฐานะคนดูเขามองว่าเราจิ้นแบบน่ารักกันมากเลยแล้วฐานะเรากันเองอะคะ
นะกันเองอะถามพี่ถามพี่รำคาญ
เรามองกันยังไงบ้าง ยังไงพี่เจี๊ยบทำอะไรให้เรารำคาญคะพี่หลวง
ไม่รำคาญนี่
พี่เหมือนติ่งลัดดวงอะค่ะ
ยังไงอะ
ลองรู้จักลัดดวงไหม
เออลิซี่ดวงอ่ะ
ลิซี่ดวงลิซี่ดวง
อ่า
เออ
ลัดดวง
ตามติดตลอดอย่างงี้ไหม
ค่ะติดเป็นติ่งลัดดวงเลยค่ะ
ใช่
อือหือ
คือแบบว่าตรงห้ามดาเขาเนี่ยก็จะมี ติ่งอยู่ก็คือพี่นี่เลยพี่คือจะไม่ไปไหนอยู่กับ
ค่ะ
แล้วแล้วคิดดูเวลาเขามีแฟนเขามีแฟน
เขา อืม
ไอตอนเขามีสุขเขาสุขกันแต่กับแฟนเขาแต่พอเขาทุกข์เขาจะเลิกเขาจะมีปัญหากัน
อืม
หาเรา
ไม่
ห่วงมัน
ตลอด
เนี่ยมามาถึงคนนี้ทุกทีเลย
เป็นที่ปรึกษาที่ดีให้กับ
ใช่
น้องสาวคนสวย
ใช่
ไม่ใช่น้อง
<laughs> เพื่อนเลยอะเพื่อนแล้วพี่ที่เอาเรื่องจริงๆเลยนะพี่เจี๊ยบก็แปลกเวลาพี่ก็จะเล่าเขาทุกเรื่องเหมือนกันมีมีความรู้สึกว่าเขากับเราเราไม่อายเราแบบว่ากล้าพูด
เพื่อนนะ
ค่ะ
กล้าทำทุกอย่างที่จะให้เขารับรู้หมดเลย
อืม
แล้วก็ชีวิตจะสูงต่ำดำขาวอะไรก็แล้วแต่คือพูดเขาได้หมดเรามีความรู้สึกว่าเออเขาเขาโอเคว่ะคลิกตรงเนี้ยแล้วเป็นทุกอย่างให้เลย
อืม
สำหรับพี่เจี๊ยบเนี่ยหลวงไก่อะ
อือฮึ
ยกเว้นผัว
อือฮึ
อืม
วันนี้
ก็เป็นทุกอย่างให้เธอแล้วจริงๆอือฮึจนมาล่าสุดทำผลงานเพลงด้วยกันกับเพลงที่มีชื่อว่าอะไรนะคะ
เหมือนกัน เก่าใครใหม่เรา
ยังไงที่มาที่ไปของเพลงนี้เล่าให้ฟังหน่อยสิคะ
อืม
เอ่อ <clears throat> เพลงนี้จริงๆเป็นเพลงของตาโอ๋วงเซอร์ครับอยู่ในค่าย
น้องรัก
TMGRecore ทีนี้ก็ ทางเจ้าของห้าง ที เอ็ม จี ก็เป็นเพื่อนกันเพราะว่า
ก็คือพี่เทพมอร์แกนนี่แหละค่ะ
เทพโมแกนแหละคือพี่เทพเขาเขาคือวงโมแกนอยู่ในอาสยาม
ใช
เนี่ยเป็นคนตั้งชื่อให้พี่เทพเองว่าใช้ชื่อโมแกนดีกว่ามันจะเป็นอะไรที่ทางใต้คนจะรู้จักโมแกน
่ ใช่ อืม
หลังจากนั้นพี่เทพหมดสัญญาก็ออกจากอาสยามมาเปิดบริษัทเป็นที
ทำค่ายเพลงเล็ก
เอ็ม จี ก็ตอนนี้ครบรอบสิบสองปี
ค่ะ
สิบสองปีที
ๆอืม
เอ็ม จี ก็เลยชวน อะไรนะชวน
พวกพ้องมาร้องเพลง ที เอ็ม จี Record
นี่คือคอนเซ็ปต์
อ่า
คอนเซปต์
อืม
คอนเซปต์ก็คืออย่างที่พูดเนี่ยพี่พี่ไก่เขาเป็นคนรักเพื่อนนะ
ค่ะ
คือสองคนเนี้ยพี่เจี๊ยบรู้จักพี่เทพเพราะพี่ไก่
อืม
ค่ะ
อืม
แล้วก็พอวันที่พี่เทพแบบไปเป็นในห้างเองอ่ะ แต่เราก็บอกว่าค่ายเล็กๆแหละ แต่โอ้โหดังมากแล้วก็ประสบความสำเร็จ ก็น้องปุ้ยแอลกอฮอล์อะไรก็อยู่ที่นั่น
ใช่
แต่ประเด็นที่สำคัญที่สุดคือเขานึกถึงเราเว้ยเออ
เขาเป็นคนชวนเราไปทำใช่ไหมคะสำหรับเพลง
เออเขาชวนหลวงไก่
จริงๆเขาชวนพี่คนเดียว
เออไก่ก็บอกเอาเจี๊ยบไปด้วย
เขาไม่ได้ชวนพี่เจี๊ยบ
ติ่งของจริงอันนี้คือติ่งของจริง
อ่าติ่งของจริงเลยคือจริงๆอ่ะ เลขมันสวยก็คือแค่เก้าคนเก้าเพลงแต่ดันอีนี่ อีนี่บอกว่ากูร้องด้วย
เก้าเพลงสิบศิลปิน
เดี๋ยวนะก่อนที่จะชวนพี่เจี๊ยบไปคือพี่หลวงเห็นแบบเพลงก่อนไหมว่าเขาให้ร้องเพลงอะไรอะไรเงี้ย
คือพี่อ่ะเป็นคนคัดเพลงไว้แล้วพี่จะร้องเองคนเดียวนี่
ใช่
แล้วทำไมพี่เจี๊ยบไปยังไงไปขอเขาร้องได้อะ
เอ้ยกูร้องได้นะเออเอาเก่าเก่าใคร
เออ
เสนอเสนอตัวเองหรือว่ายังไง
ใหม่เรา
ใช่
เออเก่าใครใหม่เรา
ก็เหมือนที่บอกว่าติ่งลิศสีดวงอะไร
เนี่ยนะเก่าใครใหม่เรากูกูร้องได้นะเนี่ย
เนี่ย
เออเพลงตาโอ๋กูก็รักมันเหมือนกันนะอะไรเงี้ย
คิดดูว่า คิดดูว่าสิบสองปี ที เอ็ม จี เลิกเขาดีแล้วเก้าเพลงเก้าคนอีนี่มาจากไหนไม่รู้มาเป็นสิบเฉย
เก้าเพลงสิบคนไป
เออสวยหมด
กลายเป็นเก้าเพลงสิบคน
แล้วเป็นยังไงบ้างเราเห็นเพลงนี้ยากไหมยากไหม
ก็เก้าเก้าหนึ่งศูนย์ไงคะเก้าหนึ่งศูนย์งวดหน้า
จำไว้นะคะเก้าหนึ่งศูนย์
ไม่ยากค่ะเป็นเพลงที่เรารักเป็นเพลงเพราะตาโอเราสนิทกัน
แล้ว แล้วแล้วแล้วอย่างแบบนี้ด้วยคือเพลงนี้เก่าใครใหม่เราเนี่ยเนื้อหามันเหมาะสำหรับ
อืม
รุ่นรุ่นพวกพี่ก็คือหนึ่งเราผ่านอะไรมาเยอะเรามีประสบการณ์อะไรมาเยอะแล้วพอเราร้องเพลงนี้ขึ้นมาปั๊บมันสามารถถ่ายทอดไปให้คนที่กำลัง ท้อแท้เรื่องความรักท้อแท้เรื่องคู่
จริง
ว่าจริงๆแล้วคุณมีปัญหาเรื่องคู่ถ้าอยู่กันไม่ได้ก็ไม่เป็นไร
แล้วให้เริ่มใหม่
คุณเริ่มใหม่ดินับหนึ่งใหม่ได้ตลอดแล้ว
ไม่เกี่ยวกับอายุ
อยากให้ทุกคนให้โอกาสไม่ต้องไปถามว่า คุณมีผัวมากี่คนคุณมีเมียมากี่คน
หกสิบ
หกสิบกูไม่ได้ตามมึง
<laughs> ถ้าถ้าถ้าไม่ครบร้อยกูก็จะไม่ยอมเลิก
กูกู กูไม่ได้ถามมึง
อ๋อยังยัง
นั้นหาต่อไปค่ะ
อะไรไอ้มึงก็กูรู้แล้วผัวมึงหกสิบกว่าคนต้งแต่กูรู้จักมาสามสิบปีเนี่ย
โอเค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 ั เออครับครับ
ใช้ผัวเปลืองมากมากเลยครับ
ไม่เถียงอย่าเถียงอย่าเถียง
ใช้ผัวเปลืองอืมแล้วมันไม่เคยเถียงอีก แม่งเลย
รักกันจริงๆนะคะทุกคน
แล้วแล้วทีนี้เห็นไหมก็พอเราสื่อสารไปปั๊บมันเราบอกว่าเอ้ยความรักเนี่ยมองให้มันสวยงามมันมีการเริ่มใหม่ได้ตลอดไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่บางทีเจ็ดสิบแปดสิบมันทำให้ทุกคนกลับไปเป็นสิบสี่ครั้งได้
จริงมันกระชุ่มกระชวยอะค่ะ
เออ นี่ก็เหมือนมันนี่แหละเริ่มอีกแล้วเริ่มอีกแล้ว
อันนี้คือตัวเขาเรียกว่าผ่านมาแล้ว
ทีนี้ ทีนี้ฝากด้วยนะครับฝากด้วยฝากอ่าอ่าผ่านสื่อไทยไชโยไปด้วยว่าวันนี้เราไม่ได้โปรโมทโปรโมทเพลงอย่างเดียวนะครับ หาผัว
โสดโปรดจีบใช่ไหมคะ
โสดโปรดจีบด้วยครับเพราะว่าตอนนี้มันเลิกกับผัวมาก็
<gasps> เออหลายคนแล้ว
ไม่ตอนนี้ เป็นปีแล้วเริ่มแห้งแล้ว
อืมเริ่มลืมแล้วนะคะยังไง
อืมเริ่มลืมแล้ว
ขอให้
เริ่มลืมว่ามันอืม
ทำยังไงเออแบบลืมเริ่มลืม
ทำยังไงเออ ฝากไว้ด้วยนะครับเพราะว่ามันหมดตัว
ครับผมเปย์เรามาเยอะอยากโดนเปย์มั่งนะคะ
ล่าสุด เออ
อยากโดนเปย์มั่งเลี้ยงได้
ขอร้องนะครับช่วยมาเปย์เจี๊ยบบ้างนะครับ
เออ
โปรโมทเพลงและโปรโมทตัวเองไปด้วย
มันเปย์ เด็กหมดเลย
ต้องถามเพลงนี้ก่อนว่าปกติมาด้วยแบบคีย์ผู้ชายร้องผู้ชายคนเดียวถูกต้องไหมคะ
ใช่ครับ
เพลงต้นฉบับ
ใช่
แต่พอต้องมาเป็นผู้หญิงแบบเราทั้งคู่อย่างเงี้ยสองคนอ่ะมันต้องปรับอะไรยังไงบ้าง
ถูก ก็ตะกี้พี่จะตอบว่าไม่ยากหรอกค่ะ เพราะคนที่ยากอ่ะเขา
สำหรับพี่เจี๊ยบไม่ยากอืม อ่ายังไง
ก็มันเป็นคีย์เอ่อคีย์ผู้ชาย
ค่ะ
พี่เจี๊ยบร้องคีย์ผู้ชายได้ พี่เจี๊ยบต่ำอยู่แล้ว พี่เจี๊ยบไม่ต้องมาอ้อไม่ต้องแบบไม่ต้อง
ค่ะ
แอบใช้เสียงหลบเลย ถ้าจะหลบก็หลบเฉพาะท่อนที่เป็นคอรัสนิดๆ
อืม
แต่ทั้งเพลงเนี่ยหลวงไก่จะต้องเป็นคนปีนหมดเลย เป็นคนเต็มเสียงอยู่คนเดียว
อืม
พี่เจี๊ยบเนี่ยยังสามารถขึ้นเสียงได้อีก แต่ถ้าพี่ขึ้นเต็มเสียงของพี่เจี๊ยบเนี่ย พี่ไก่ก็จะไม่ได้ เพราะฉะนั้นเราเลยเลือกคีย์ผู้ชายเอ่อเราให้เขาลำบาก
อืม
เราจะได้สบาย
แล้วพี่ไก่เป็นยังไงบ้างรู้สึกยังไงบ้าง
ก็นั่นไม่รู้สะกิดไอ้ติ่งดวงสิบสี่ดวงนี้หลุดเมื่อไหร่เนี่ย มันจึงตามมาอีก
ไม่เป็นไร อืม
ก็
เขายอมแหละ
ไม่ก็ไม่ยากหรอกครับ เพราะว่าจริงๆแล้วการการร้องเพลงเนี่ยพวกพี่เราก็พอมีประสบการณ์
อืม
การหลีกเลี่ยงจากเสียงหลบอาจจะเป็น
ใช่
เราก็อาจจะลงมา ในอีกออกเทปหนึ่งให้มันลงกับคอร์ดอ่า
เขาเป็นนักดนตรี เขาเป็นนักดนตรีเขาได้เปรียบ
มันมันง่าย
เขาได้เปรียบ
มันง่าย
การทำงานด้วยกันในครั้งนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ก็เอ่อพี่เป็นตัวป่วนของเขาแหละ แต่ว่าแต่ว่าถ้าเป็นเรื่องการประสานงานหรือเรื่องอะไรก็ตามอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ต้องยอมเราในแต่ละหน้าที่การงานกันนะ คือจริง ๆ แล้วอ่ะเราประสบการณ์ค่ะ ทั้งหมดที่พูดเนี่ยไม่มีใครเก่ง ประสบการณ์มันสอนเราทุกวัน เขากับเราก็มาแลกเปลี่ยนกันในห้องอัดเนี่ยพี่เทพมอร์แกน หรือพี่เทพ ที เอ็ม จี เนี่ยเป็นคนเฝ้าเอง mix เอง ทุกอย่างเองหมดคือแบบว่าดูแลทุกขั้นตอนของการผลิต สิ่งที่เราภูมิใจต่างหากก็คือว่าในโปรเจกต์นี้มันมีนักร้องทั้งหมดตะกี้ที่พูด
ทั้งหมดสิบคน
ก็คือแบบสิบคนเนี่ยเริ่มจากบาวี
บาวีปล่อยเป็นซิงเกิลแรก
อ่าเพลงอ้อร้อได้ถ้วย
ปล่อยไปแล้ว ออไรถ้วย
ของน้องบอลวงกลม
ซิงเกิลที่สองก็เก่าใครใหม่เราเนี่ยสองคน
อ่า เราสองคนร้องของตาโอ๋วงเซอร์
ซิงเกิลที่สาม
ที่สามก็
ก็
เปิ้ลสกายพาร์ท
เปิ้ลสกายพาร์ท
ชื่อเพลงแฟนดีๆ
ค่ะ
วงสกายพาร์ท
นะคะ แล้วมาเป็น
ซิงเกิลที่สี่น้องเตยวิทยา
อ่าเพลง
ตลอดชีวิต
ซิงเกิลที่ห้าน้องพงษ์พัทลุงเพลงจับน้องไถนา
พัทลุงเพลง แล้วก็เหลืออีกสี่ซิงเกิลเรายังไม่บอกนะครับแต่มีวงอะไรบ้างวงแทมมาริน
คือ จะบอกวง อ่า
วงกางเกง
อ่า
วง
ฟิน
พาโลแล้วก็วงฟิน
ต้องบอกว่าเป็นศิลปินอันดับแบบต้นๆของภาคใต้เลยนะคะ
ใช่ ใช่ค่ะ
ครับ
มารวมตัวกันไม่ใช่ง่ายนะ
และมีทุก gen ก็คิดดูตั้งแต่ gen เก้าสิบ gen พี่เจี๊ยบบาวีหลวงไก่ จนมาถึง gen ปัจจุบันนี่คือน้องเตยวิริยานี่ ถือว่าปังมากนะตัวตัวแม่ตัวเด็ดตอนนี้เลยในยุคนี้ก็คือทุกคนอาจจะมีโปรเจกต์พิเศษ
อืม อืม
ตอนนี้อยู่ที่แฟนเพลงของไทยชโยนะคะ ช่วยกันด้วยนะคะสำหรับเรื่องราวของยอดวิว เข้าไปฟังเข้าไปปั่นวิวกันเยอะๆ ในช่องของ TMGRecore เพื่อที่วันหนึ่งเราอาจจะมีคอนเสิร์ตพิเศษ โปรเจกต์พิเศษ สิบสอง ปี TMGRecord รวมตัว คุณอาจจะได้เห็นภาพศิลปินต้นฉบับ กับศิลปิน ใน cover เนี่ยในโปรเจกต์เนี้ยมาฟาดกัน
อ่านี่คือเป็นการกระซิบเล็กๆนะคะว่าอาจจะเกิดขึ้น
เนี่ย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  ใช่ใช่ ใช่ใช่รอติดตาม
ปล่อยออกมาแล้วเป็นยังไงบ้างสำหรับเพลงนี้
กระแสดีมากครับ ตอนนี้ก็ของของของพี่กับพี่เจี๊ยบนี่ตอนนี้แปดแปด
แปดแปด
แปดสิบแปดสิบวิวแล้วครับ
แปดสิบวิว <laughs> ไม่เดี๋ยวเราบอกงี้นะเราอะ
ไม่ไม่ไม่เราเพิ่งปล่อยด้วยครับ
เราเพิ่งปล่อยไม่หรอกยอดวิวอะเราไม่มีวันชนะต้นฉบับหรอกตอนนี้เขาไปไกลถึง สองสามร้อยล้านวิวเป็นไปไม่ได้ค่ะแต่สิ่งที่เราพอใจตอนนี้คือเวลาเราร้องเพลงนี้จับขึ้นมาร้องสดหน้าเวที
คนร้องได้
ทุกคนร้องได้แล้วก็ตามในเวอร์ชั่นที่เราร้องได้ด้วย
อืม
มันมันมันเหมือนกับเป็นธรรมชาติของเพลงดังไปเลย
ค่ะ
ก็คือตาโอ๋วงเซอร์
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยแค่ให้รู้ว่าเจี๊ยบกับหลวงไก่ได้ร้องเพลงนี้ในโปรเจกต์นี้แล้วเจอกันทุกสนามที่ที่มีการแสดงสดของวงหลวงไก่คอนเสิร์ตเทสใต้หลวงไก่
ค่ะ
แล้วมีพี่เจี๊ยบเพลงนี้ถูกนำขึ้นมาแน่นอนแล้วทุกคนก็จะแบบถึงเธอจะผ่านไปเข้ามาอะไรเงี้ยคือมันมันได้อารมณ์ได้ใจใช่ค่ะให้เราแบบเป็นนักรบนักสู้ต่อไปในเรื่องราวของความรัก
ใจปลุกใจอืมค่ะ ก็เป็นอีกเวอร์ชั่นหนึ่งที่แบบอยากให้ติดตาม
ใช่ค่ะ
และที่สำคัญคือตอนนี้เพลงใต้กำลังมาแรงเลยซึ่งมันก็มีกระแสเยอะแยะมากมายคนก็เอาไปโพสต์แบบว่าคำค้นหาในโซเชียลอะไรเงี้ยเป็นเพลงใต้แปลกๆมีเรื่องของกัญชาเรื่องของการติดนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย
อืมอืมอืม อ๋ออ๋อ challenge เป็น challenge
พี่รู้สึกยังไงกับแบบกระแสที่มีอยู่ตอนนี้ค่ะ
พี่เจี๊ยบมองขำๆนะพี่เจี๊ยบรู้ว่ามันถ้าพูด feel หลักการนะต้องถามพี่หลวงแต่ถ้าถามพี่เจี๊ยบอะมันเป็นสีสัน มันเป็นสีสันของการทำ challenge content ต่างๆมากกว่าแต่ถ้าเอาสาระนี่ต้องให้อาจารย์หลวงไก่
อืม
วิเคราะห์ค่ะในเรื่องในเรื่องนี้
คือคือจริง ๆ แล้วนะครับที่เราชมในสื่อโซเชียลเนี่ย ทุกคนแค่ตัดไปสามสิบวิ
อืม ตัดไปเล่นน่ะ
สิบห้าวิ
จ้ะ
ตัดไปเล่น ตัดในบางช่วง
อืม
แต่ บทเพลงทุกบทเพลงนะครับ ผมในนาม <coughs> ที่ว่าเป็นศิลปินรุ่นพี่นะครับ
ใช่
ที่น้องๆทำหรือว่าในในในบทเพลง ทางภาคใต้นะครับ ไม่ว่าภาคไหนครับที่ทำออกมา อาจจะดูแบบไม่ดีบ้าง อาจจะดูแบบคุกตาราง
ติดยา
หรางติดยา อะไรแบบนี้
อืม
แต่จริงๆแล้วเพลงก็เหมือนละครนะครับ
เขาเล่าอยู่
เหมือนละครหรือว่าเหมือนภาพยนตร์ไม่นะครับ
อ่า
ไอ
มันจะมีจุดพีค
อะไรโฟคิงอะไรพวกเนี้ยเออ
อ๋อแล้วตัดตอนมันๆออกมาก่อน
เออ มันมันตัดตอนมันๆมาโปรโมทแต่จริงๆพอเข้าไปดูเนื้อในดูหนังจบเห็นไหมครับ
อืม อืม
เห็นไหมครับพอหนังจบเราต้องมานั่งน้ำตาไหลเฮ้ย
ถูก
หนังมันสอนอะไร ได้หลายอย่างแค่เกือบสองชั่วโมง
ใช่
เพลง
ก็เหมือนกัน
สามนาทีกว่าก็สอนอะไรได้เยอะด้วยบทเพลงมันจะมี
จริง
A B C และก็ D แต่บางคนเอาแค่ B หรือท่อน C มา
เอาแค่ฮุกมาอะไร
แต่ ท่อน D ท่อนสรุปเรายังไม่ได้ มันไม่ได้ใช้เพราะว่ามันไม่ได้พีคไงคือมันเป็นเขาเรียกว่าการเล่าอารัมภบทเอาเล่า
อืม
เอาตั้งต้นเรื่องท่อน A เริ่มพีคขึ้นมาท่อน B กับ C
อืม
แต่ตัวสรุปขึ้นมาปั๊บขอโอกาส อ่าท่อนสุดท้าย
ขอโอกาสใช่
แต่แต่คือเพลงมันก็เป็นเหมือนเหมือนเหมือนภาพยนตร์กับละครนะครับ
เพลงทุกเพลงก็จะมีความหมายของตัวเองตบมือ
เหมือนการสอนชีวิตเลยอุ๊ยพูดดีมากเลยอ่ะ สุดยอดตบมือค่ะขอบคุณนะกราบแทบเท้า
<laughs>
อุ้ย
อ๋อหัวเหรอ
มัน
โอเค สุดท้ายให้ทั้งคู่ฝากผลงานล่าสุดหน่อยค่ะ
อ่ะก็เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะเก่าใครใหม่เราไทยชโยเนี่ยคนใต้ดูเยอะนะ
อืม
พี่น้องเวลาเจอคอนเสิร์ตพวกเราที่ไหนชวนกันไปร้องด้วยเพลงเนี่ยเราอยากให้เป็นความภูมิใจของคนบ้านเราค่ะพี่เทพมอร์แกนหรือเจ้าของ TMGRecore
ครับ
เขาสร้างมาด้วยมือสองมือเลยนะคะจากใต้อินดี้ค่ายเพลงเล็กๆจนมีความยิ่งใหญ่เท่าทุกวันนี้และวันนี้ก็ครบรอบสิบสองปีแล้วเป็นกำลังใจด้วยเพลงของเราเก่าใครใหม่เราและทุกๆเพลงในโปรเจกต์พิเศษนี้ด้วยนะคะ
ค่ะ
ติดตามได้นะครับ กับบทเพลงโปรเจกต์พิเศษนี้นะครับทางช่อง TMGRecore นะครับตอนนี้ปล่อยไปแล้วนะครับห้าเพลงมีของบาวี หลวงไก่กับเจี๊ยบ
เก่าใครใหม่เราเปิ้ลสกายพาร์ทแฟนดีๆ
เขาใครไม่เรา เปิ้ลสกายพาร์ท ครับ
แล้วก็เตยวิริยาตลอดชีวิต
ตลอดชีวิต
แล้วก็ห้าพงพัทลุงวงพัทลุง
พัฒ วงพัฒ อ่า
เพลงจับน้องไถนา
แล้วก็อีกสี่ศิลปิน
อีกสี่บทเพลงอืม
วงแทมลิน
ครับ
วงพาโล
ครับผม
แล้วก็วงกางเกงแล้วก็
แล้วก็วงฟิน
วงฟินรอปล่อยอีกอีกสี่ซิงเกิล
ติดตามดู
ค่ะยังไงก็รอติดตามด้วยนะคะ วันนี้ขอบคุณพี่ทั้งสองคนมากๆเลยขอบคุณนะคะ
ขอบคุณมากๆคิดถึงนะคะ